พักได้ผู้ใหญ่สองเด็กสอง
เปิดมาแล้ว โอ้ ลงไง เอาอยู่ตรงนี้แหละ
กินดื่มไม่อั้นตะบี้ตะบันกินได้สุดๆไปเลยนะคะ ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลยอุ้ยเกือบโอ้ย ค่ะทุกคนแม่แอน
เกตค่ะ
น้องเกนอยู่ไหนอ่าตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเรานั่นก็คือ Centara Mirage Lagoon Maldives รีสอร์ทเปิดใหม่เอี่ยมอ่องของมัลดีฟเขาเลยค่ะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่าก่อนแต่แอบกระซิบก่อนนะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่พักแบบสายครอบครัวแบบเต็มเต็มจี๊ดจ๊าดเลย
นี
ไปค่ะ
่
เซนทารามิราลากูนมัลดี
เซนทารามิลาดลากูนมาลดีฟ
ฟ
นี่มาถึงก็จะเป็นตัวล็อบบี้ของเขานะ อืม ก็จะเป็น open air อย่างนี้ อ่า ตอนนี้ก็แม่แอนกำลังทำอะไรอยู่เมื่อกี้
เซ็นเขาเรียกว่าไงอะ
เซ็นเช็คอินอ๋อ
เช็คอินอะเช็คอินใช่ค่ะ
โอเค ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้แขกก็ทยอยเช็คอินกันไป
นี่จะบอกว่าล็อบบี้เขาทำเป็นเหมือนอควาเรียมนะคะ มีปลาลอยเทงเต้งเต็มไปหมดเลย
อ๋อควาเรียม
ก็มาถึงห้องพักของเราแล้วนะคะ ห้องพักห้องนี้ชื่อว่า Mirage Panoramic Room นะคะ
อื
นี่จะพามาดูเลย
ม โอ
ห้องนี้สามารถพักได้ผู้ใหญ่สองเด็กสองนะคะ
้ อ๋อ
เตียงเขาก็จะเป็นเตียงแบบหกฟุตกว้างๆแบบนี้
อ่า
แล้วก็คือแบบการตกแต่งธีมทะเลปะกา
ดูอบอุ่น
นี
รัง
นะ
่โอ้โ
ใต้ท้องทะเล
เกมจะบอกอะไรนะ
ห ว่า
ของห้องที่เกมกายอ่ะเป็นปลาโลมาแต่ของเรา
อ่า อ๋อ
ใช
เป็นเต่า
่
แต่ละห้องไม่เหมือนกันตกแต่งไม่เหมือนกันแต่ที่แบบป้าประทับใจนี่ข้างหลังนี่โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ นี่คือให้ดูทะเล
ข้างนอกเป็นวิวทะเล
เปิดยังไงเนี่ย
ว้าว
เปิดยังไงเดี๋ยวเล็บ
มาดิอ่ะ
เล็บเล็บเปิดไม่ได้
คุณยายกันอย่างเงี้ยอ่ะ
ไม่มามาเปิดฝั่ง
นี่เปิดมาแล้วโอ้เราจะมองเห็น
ดู
เอ่อทะเลเต็ม
อันโกชิ
อะไรอะ
ๆน้องเกดจะนอนตรงนี้ใช่ไหมคืนนี้
คือแบบมีระเบียงทุกอย่าง
เอออันนี้ห้องชื่ออะไรนะ
Mirage Panoramic View ค่ะ
เอ อโอเค
จะบอกว่ามามัลดีฟหลายคนอาจจะคิดว่าแบบฉันจะต้องนอน water villa วิลล่ากลางน้ำแต่จริงๆในฐานะที่เราพักมาหลายครั้งแล้วนะ
อ่า เออจริงๆนอนตรงนี้ก็สบายไม่แพ้กันเนาะ
สบายดี
ราคาก็ประหยัดกว่าด้วยแต่ถ้าใครมีงบก็แนะนำนะฮะ
ถูก ถูกก็คือแบบสักครั้งในชีวิตไปได
นี่ อ่านี่นี่นี่ที่จะเห็นอยู่ตรงนู้นอ่ะบนซูมไปอ่าซูมไปนี่นะอ่านี่นะคะก็สักครั้งหนึ่งก็ลองดูนะคะ
้ค่ะวิลล่ากลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่แต่ถ้าแบบอยากแบบมามัลดีฟแบบสบายกระเป๋าอ่ะพักห้องบนหาดก็แบบ
เออ อ่า
นี่แล้ว
เก๋เหมือน
อ่ะ
กันจะพาไปดูอะไร
กัน
ค่ะ
อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรนะ
มินิ
มินิ
มีมินิ
บาร์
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 เขาบอ
นะคะ
เป็น
กว่ากินได้หมดใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็น
ใช่
อ่า
all inclusive นะคะ
อ๋อก็คือกินแล้วก็เติมทุกวันด้วยนะ
ใช่แล้ว ถูก
ใช่
วันละหนึ่ง
นี
ต้องนี่
ครั้งอ่ามีอะไรเปิดให้ดูหน่อย
ขนมขนมแอลกอฮอล์เอาเปิดฝั่งนู้นปะ
อ๋อ เออเปิดเปิดให้หน่อยค่ะเออมีเอ็นแอนด์เอ็ม
นี่แอลกอฮอล์แอลกอฮอ
ด้วยนะนี่มีเยลลี่ฮาริโบด้วย
ล์ใช่น้ำผลไม้ ฮาริเยลลี่หมี
เยลลี่หมี
เติมทุกวัน
เออดังนั้นใครกินไม่หมดก็เก็บเข้ากระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บของ
แปลก
นี่ตามมา
อ่าไปไปอ่านี่นอนได้สองคนก่อนส่วนห้องเด็กๆก็มีใช่ไหมอ่ะ
นี่
นี่โอ้เตียงสองชั้นเลยเหรอเกณฑ์ฮะ
ถูก
เกณฑ์จะนอนตรงไหนนอนตรงไหน
มอนชั้นนี้
นอนนอนชั้นบนเหรอ
โอ้โหนอนห้องนี้ให้ได้ก็ภูมิใจแล้ว
นี่ นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับเด็กๆนะใครมาเป็นครอบครัวก็
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าแบบเขา
ปิดได้พอดี
ช่วยลงปีหน่อย
จัดสรรบริเวณเขาจัดสรรบริเวณพื้นที่ได้ดีมากเลยนะรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นสัตว์เป็นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่าโอเค เอาแล้วเกิดอะไรขึ้น
เก่งลงมา
ลงไงเอาอยู่กันนี้แหละ
หันหลังลง
หันหลังหันหลังหมุนหันหลังกลับ
กาขัน ว่าตุ่มหัวแตก
เอามามาช่วยหน่อยเนาะ เออเออเอออย่างนี้แหละอ่าทดลอง
แล้วก็หา
อ่าทดลองเออเออแล้วก็จับสองข้างจับสองข้าง
ค่อยจับ เออ
เออจับสองข้างดีลูกเอออย่างเงี้ยอ่ะปล่อยไป
อ่ะ สองข้าง อ่ะแล้วค่อยกระดึกกระดึกลงมา
อ่า อ่ะเกสระหว่างนี้เราไปนี่ดีกว่าไปดูห้องน้ำอืม
มาดูห้องน้ำคือห้องน้ำนะคะก็มีอ่างล้างมือล้างหน้าก็คือสะดวก
อ่า
โอ้ยขอล้างเท้าด้วยเท้าเลอะ
สบายมีที่วางของเยอะมาก
อ่ามี
ทราย
แล้ว
กระจกให้ด้วย
ที่เกชอบก็คือว่าอ่ะคนใช้อ่างล้างหน้า
เท้า
อ๋ออ๋ออ๋อไม่รบกวนกัน
ใช่ตรงนี้ก็แต่งหน้าไป
อ่า อ๋อ เข้าใจผู้หญิงอ๋อ
จริง มีพื้นที่วางของเยอะเกชอบ
โอเค นี่แล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะมีสายฉีดฉีดชำระด้วยเออบาง
มี เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าแบบ
<laughs> คนไทยชอบ
เออที่อื่นมันชอบไม่มี
เก่งเออ
เอ้ย
ใช่
เหม็นเลยเนี่ยกลิ่นออกแล้วก็อันนี้นะคะมี rain shower ให้นะ
ใช
ไม่กินข่อล้างเท้า
นี่ก็เป็นห้อง
เท้าทราย
ที่เราพักนะคะ
ขอขั้นรายการนะคะเมื่อกี้ที่เราไปห้องเด็กนะเขามีชูชีพเด็กแล้วก็ bathrobe ของเด็กให้ด้วยนะคะหรือว่าชูชีพผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ
ค่ะ อ๋อ โอเค อ๋อตรงนี้ก็มีให้นะคะอ๋อ
มีตู้เซฟให้ด้วยมีแบบซ่อนอยู่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะรีวิวทุกอย่างที่นี่เลยนะคะยันอาหารเลยอาหารสระว่ายน้ำกิจกรรมต่างๆ
ใช่ กิจกรรมใช่แล้ว
ติดตามกันไว้ค่ะ
เนื่องจากเราจองมาเป็นแพ็กเกจแบบ all inclusive คือกินดื่มไม่อั้นตะบี้ตะบันกินได้สุดๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็สามารถเลือกทานที่ห้องอาหารสวนบัวซึ่งเป็นห้องอาหารไทยได้นะแต่ว่าคือถ้าเป็นบางมื้ออย่างมื้อเย็นอาจจะต้องจองล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างนี้นะคะไป
<laughs> อ่า อืม ไปไป โอเคอ่ะยามเย็นนะมันนั่งบาร์ก่อนเออ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ต้องจ่ายตังค์ไหม
ฟรี
ฟรีเหรอ
กินไปเลยบอกแล้วไงว่าตะบี้ตะบันกินตะบี้ตะบัน
อ๋อจริงๆถ้าสายแอลกอฮอล์มาจะคุ้มด้วยนะ
คุ้มมากค่ะ
เพราะว่าสามารถดื่มได้หมดเลยแต่อย่าให้นางเกสดื่มเด็ดขาดนะ
ใช่มีทั้งแบบ
โอ้โห
คราวก่อนลองดื่มอะไรไปโอ้ปวดหัว
เลื้อยเลยเลื้อยเลย
เลยอ่าอันนี้สั่งอะไรมาบ้าง
อันนี้เป็นชาพีชนะคะแล้วก็จะมีแบบ
นะ อ๋อของน้องเกสอะไรคะโมจิโต้
virgin mojito แล้วนี่ช็อกโกแลตบาร์
อ๋อ อันนี้ ช็อกโกแลตอืม
แล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คือเราสามารถสั่งได้ตลอดวันเลยนะถ้าเห็นเขาเปิดอยู่เออ
ใช่ตั้งแต่บาร์เปิดยันปิดแล้วก็ทุกห้องอาหารนะไม่ว่าจะเป็น pool bar หรือแบบบาร์เครื่องดื่มที่ไหน
ก็ได้หมดเลยนะโอเค
ใช่ อาจจะเห็นว่ามันมีสองช่องใช่ไหมคะถ้าเราดูอันนี้
อ่า
เอ ไอ ก็คือย่อมาจาก all inclusive ถ้าเราเป็นเลขศูนย์
อ๋อถ้าเรามาแพ็กเกจนี้ก็คือไม่ต้องจ่าย
อันที่เป็นศูนย์ก็คือสั่งได้ฟรีเลยแต่จะมีเครื่องดื่มบางตัวที่แบบนอกเหนือ
อ่า ที่ได้ลดราคาอันนี้ถ้ามามาแบ่บนอกแพ็กเกจเลยก็ต้องต้องจ่ายแพงอ่านี่เป็นดอลลาร์นะ
ใช ใช่อันนี้ก็ต้องจ่ายเป็น rate แบบดอลลาร์ ยู เอสดอลลาร์นะคะ
เออ ก็จะมีทั้งมีแอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์
เนี่ยแชมเปญไวน์ขาวไวน์แดงรัมจินอู้ทุกอย่างโรเซ
เออ เยอะเยอะค่ะเยอะอื่ม บรรยากาศมาลดีฟยามเย็นค่ะ เราจะมาชมเอ่อพยูนดื่มน้ำกันนะ <laughs> หมดเลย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 ภาพตั้งไว้
กล้าเหรอกล้าเหรอ
คัดคัด
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะไม่เสียเงิน
โอ้ สั่งได้ทุก item ไม่จำกัดจนกว่าจะอิ่มจนกว่าตัวจะแตก
ใช่ค่ะ ถูกอันนี้แค่ล็อตแรกเดี๋ยวเราประเมินกระเพาะเราอีกที
เออ เอออ่ะก็เดี๋ยว นอกจากอาหารไทยยังมีอาหารอีกหลายอย่าง
ใช่
อิตาลงอิตาเลียนบุฟเฟ่เดี๋ยวตามไปดู
ใช่
เจนทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะมากินข้าวที่เซลเฮาส์
อ๋ออันนี้เป็นอาหารเช้านะห้องอาหารเซลเฮาส์นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ตลอดวันเลยกินได้ตลอดวันเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูอาหารเช้ากันนะ
แต่
ฮะ
ทรายเต็มรองเท้าเลยเนี่ย
<laughs> เดินไปซะ
ขอนั่งเคาะรองเท้า
โอ้ไม่ต้องหรอกไปเคาะตรงนู้นเจนไปเคาะตรงที่มันไม่มีทรายแล้วไม่งั้นเดินอีกก็ทรายอีกนี่อีกอ่ะเดี๋ยวเจนเจนจะพาเดินนะว่า มีอะไรกินบ้างเขาก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะอันนี้เป็นโซนที่แบบนั่งกินกัน นะส่วนเนี่ยเป็นโซนนั่งกินกันอยู่อย่างนี้นะส่วนอาหารเนี่ยจะอยู่ข้างในห้องอีกอันหนึ่ง คือห้องอันนี้เดี๋ยวไปดูกันอ่าอันนี้เราเข้ามา ห้องอาหารแล้ว เข้ามาก็จะเจอกับ Kids Corner ก่อนเลยอันนี้เป็นมุมของเด็กนะ นี่อันนี้เป็นอะไรเนาะ น่าจะเป็น มันหรือข้าวสักอย่างก็มีเป็นแบบ มาพาสต้าครีมอะไรเงี้ยคาโบนาร่าอะไรเงี้ย
ยังกายบอกเมื่อกี้ว่าอร่อยสุดคือไข่
อ๋อชิดไข่อ๋อ นี่แล้วก็มีมุม มุมต่างๆเนี่ยพวกขนมขนมอะไรพวกนี้นะ
มีคอนเฟกด้วย
คอนเฟกนะเออแล้วก็มีนมต่างๆน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ เลยมาหน่อยจะเป็นพวกสลัด สลัดต่างๆอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอันนี้เป็นมิโซะ มิโซะซุปของคนญี่ปุ่น ส่วนอันนี้เป็นโจ๊กไก่นี่ มีโจ๊กไก่ อ่า
ติ่มซำ
อันนี้ซาลาเปาอ่าซาลาเปา
เอาซาลาเปา
แล้วก็อันนี้ข้าวอบไก่ ประมาณนี้อ่าอันนี้ข้าว ข้าวผัด
เอาจานมาให้แล้ว
เอออันนี้มีหมี่นะ
เอาจานมาให้แล้ว
น้องเกณฑ์จะกินอะไรบอกมาเร็วๆ
เอา
อันนี้จะเป็นข้าวอีกทีนะพวกแล้วก็มีพวก โพเทโต้พวกนี้ แล้วก็ โอ้ยมีกุ้ยช่ายเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะเป็นแบบอินเดียเดียหน่อยแล้วก็มี hash brown ด้วย ก็จะมีพวกขนมปงขนมปังนะเออ ก็ตามนี้เลยขนมปังลายใหญ่มาก ก็ใครชอบขนมปังก็น่าจะดี ประมาณนี้ครับ อ่าเรานี้เราอยู่ไหนคะ
ห้อง Kids Club ค่ะนี่ซึ่งแบบว่าใหม่เอี่ยมเนาะอะไรก็ใหม่ไปหมดนะคะ
อ๋อคิดขับของที่นี่นี่ <laughs> ไม่เอี่ยม เออก็
เขาก็จะมีแบบว่าของเล่นสำหรับเด็กหลายๆวัยนะ
นี่นี่เด็กสองคนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
เล่นอูโน
อูโน่
อ๋อเล่นอูโน่
สองคนนี้เด็กโข่งนะคะ
<laughs> เด็กคง
ส่วนน้องเกณฑ์ทำอะไรอยู่คะ
นี่ น้องเกณฑ์มีตัวต่อเหรอลูกฮะ
ตอนตึก
ต่อตึก
อ๋อต่อตึกอ๋อ สบายเลยนี่
ชอบมากของเล่นแบบนี้นะคะ
ไม่มีใครมาแย่งเลย
แล้วก็ยังมีของเล่นอีกแบบหลายอย่างเลยพวกแบบบล็อกไม้อะไรประมาณนี้
อ่า อ่า อ่าเป็นของเล่นพัฒนาการ
นิทงนิทานอะไรอย่างนี้ก็มี
อ่า ประมาณนี้
ใช่
อีกอันนี้จะเป็นลานให้วิ่งเล่นกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นลานกว้างๆมีเรือให้พอเล่นจินตนาการกันได้
แบบมีชักธงด้วยนะมีเชือกตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> เออใช่ มาดูน้องเกณฑ์ตอนนี้โอ้โหเกณฑ์หนูสร้างอะไรอะลูกฮะ
มี L กับ
ฮะ
ตัวต่อ
U
โอ้โหใหญ่มากเลยนะเขามีแบบตัวต่ออย่างเงี้ยเออเกณฑ์สนุกมาก เออนี่ส่วน
ทีมเด็กโต
ทีมเด็กโตกำลังใช้สมองอยู่
เด็กแก่ทีมเด็กแก่
แก่แก่
เล่น crossword ใช่ไหม
สแกมสแครบเบิล
เอ้ยเออ
วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับกาย
เอ่อแดดค่อนข้าง
แจ่ม
แรง
แจ่มใสเลยทีเดียว
ระดับ
ร้อนมากแต่ว่า
<laughs> ถามว่าร้อนไหม
ร้อน
ไม่
ไม่ไม่เลยเหรอ
ใช่
ไม่ไหม้เลย
หมายถึงว่าไม่
ไม่แต่ว่า
ไม่ร้อน
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่แบบไม่เกรียมเกรียม
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเรามาอย่างนี้เราก็ต้องสู้แดดนะคะนึกออกปะใช
ต้องใช่เพราะว่าจะสวยงามนะคะ
่
นี่ตรงนี้เรามองไปเห็นทะเลนะแล้วก็มีเรียกว่าสนามเด็กเล่นตรงนี้ด้วยเหรอ
สนาม
สนามเนี่ยสนามเด็กเล่นริมทะเล
ใช่ playground
ให้กิน
เออ
แบบมี
ด้วยหน่อย
เอาเลยเกณฑ์วิ่งไปเล่นเลย ฮะ
เข้าป่าไปเลย
นี่แล้วตรงนั้นอ่ะแอนที่มันเป็นเป็นตรงนั้นอ่ะสามารถรับไอติมฟรีได้ไปรับกันอ่ะไป
ว้าว
อ่ะเกณฑ์เกณฑ์เล่นเลยครับเออ อ๋อนี่นี่เด็กๆก็มา enjoy กันริมทะเลได้อ่าน้องเกณฑ์น้องเกณฑ์ปีนครับฮะปีนได้ไหม มันเข้าไปข้างในได้นะแต่มันจะออกมาได้หรือเปล่านะ
ออกไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวให้กายเข้าไปข้างใน
เออเออยายกายเขาลองเข้าไปข้างในให้ดูหน่อยสิ
เขาให้เข้าเหรอ
นี่ เจนบอกไม่เห็นต้องปีนเลย
เอ้า
เจนรอดตัวเล็กเจนรอดเข้ามาได้
แต่ว่าเขาไม่น่าให้เข้า
อ่าสาวๆกำลังอะไรอยู่ เออก็จะไอ้พวกพวกเป็นตักตักนี่ฟรีแต่ว่าถ้าแม็กดัมนี่เสียเงินนะถ้า all inclusive อะราคาก็ตามนี้ อ่า อ่านี่ไม่เสียตังค์เลยนะ
ใช่แล้ว
อืม โอ้ตอนนี้นะคะ
สู้แดดสุดๆอะบอกเลย
<laughs> อ๋อปะการังอ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ริมหาดเนาะ
ใช่แล้ว
ทะเลด้านหลังเป็นไงบ้างกาย
สวยแบบ
ฮะ
น้ำใสแบบ
โอ้โหแบบฟ้าสุดๆอ่ะ
นี่แหละมาลดีฟที่แท้จริงที่เราต้องการมาเห็นแล้วที่สำคัญคือตรงนี้มันเป็นแค่หาดอยู่หน้า
เออ วันนี้เรามาอากาศดี เออ
ห้องพักเราเอง
นี่นี่จะให้ดูนี่คือห้องพักที่เราพักอยู่ตรงเนี้ยห้องเนี้ยเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยนะเออนี่แล้วก็สามารถเดินลงมาที่หาดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ใครจะมาเล่นน้ำก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำนะ
คือจะบอกว่าตอนเย็นๆอ่ะเห็นเด็กงมกันอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
เออ มีเงินอยู่ดังนั้นเหรอ
ไม่ใช่ งมอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมา
<laughs> เออนี่นี่มาม้าไปเดินไปเดินที่ที่ริมริมหาดให้หน่อยสิ
จะให้ดูว่าน้ำใสใช่ไหม
เออ เออใช่ทรายละเอียดดีนะ
ใช่
อ่าโอเค
นี่โอ้โห
น้ำเป็นไงโอ้โห ดูสิ
สวยมากดูสิ
โอ้โห
ใสมาก
ดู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 โอ้โหแบบ
โอ้
ต้องไปดูนี้เงามันบังโอ้โหนี่นี่นี่โอ้ดูดูหนูแม่แอนโอ้ สวรรค์เลยอ่ะฮะเจนเปียก <laughs> เจนลงดุยละ
ตรงนี้จะเป็นห้องอาหาร Sail House นะคะที่ให้บริการบุฟเฟ่ทั้งสามมื้อตอนเช้าเราก็จะทานอาหารบุฟเฟ่มื้อเช้าที่นี่นะคะส่วนตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เป็นมื้อกลางวันนะคะก็จะมีอาหารแบบนี้ค่ะอันนี้
ทั้งวัน อืม อ่า อาหารไทยก็มี
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อ่า
ประมาณนี้นะคะแล้วก็
ไก่เปรี้ยวหวาน
ไก่เปรี้ยวหวาน
อ่าอ่าแล้วก็มี
แล้วก็เป็ดวิท
เป็ดอ่าอันนี้อาหารก็จะมีอินโดอินเดียมาแซมด้วยนะฮะ
คะน้า อินเดียหน่อยมีแบบอิตาเลียนหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเน้นเป็น
อืม ประมาณนี้
international
อืม นี่เขามี
beef brisket
เนื้อ brisket ด้วยนะคะอืมก็หั่นกินได้เลย
ตรงนี้ก็จะมีมุม Kids Corner ด้วยนะคะก็จะเป็นอาหารทานง่ายๆพาสต้าอะไรประมาณนี้นะคะเนื้ออบอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นลายขนมหวาน
ของเด็กๆอะไรอย่างนี้นะ อืมขนมหวานเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
เค้กเคิร์กนะนี่เบลนี่น่ากิน อืม ใครสายสลัดก็มากินตรงนี้ได้
ถูกต้องค่ะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Drive Center นะ
ที่นี่เขามีกิจกรรมเยอะไหมคะเกส
ใช่ มีเยอะมากก็คือมาเลือกยืมใช้ได้เลย
อ่า
เออมีทั้งกิจกรรมที่เสียตังค์และไม่เสียตังค์นะคะวันนี้เราก็เลือก
อ๋อ อ๋อโอเค แต่ฟรีอย่างเดียว
เล่นแต่ฟรีอย่างเดียวเพื่อให้ทุกคนรู้ไงว่า
<laughs> เออว่าเล่นอะไรได้
เล่นอะไรได้เพราะฉะนั้นทุกอันที่เราเล่นในวันนี้ก็คือฟรี
อ่า ฟรีนะคะอ่าอันนี้อันพวกที่มีมอเตอร์พวกนี้ก็คือไม่ฟรีนะคะ พวกอ่าแต่ว่าเนี่ยอย่างเรือคายักอย่างเงี้ยนะ หรือว่าตัว paddle board อะไร SUP board อย่างเงี้ยนะก็คือฟรี นี่แต่เราก็เล่นอันนี้ด้วยอันนี้ไอเรือไอเรือ เรือเขาเรียกเรือถีบอ่ะ เอออ่า ตอนนี้นะทุกคนนะ ขึ้นเรือกันแล้วนะอ่า โอ้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วเรือลำน้อย เออสนุกไหม นี่นะครับบรรยากาศบนเรือ สลับมาแล้วพ่ออินมา มาช่วยแม่แอนปั่นนะ นี่แล้วก็น้องเกณฑ์นะ เป็นไงชิลไหม
โอ้ สบายไหม
เออทะเลมัลดีฟนะ
เหมือนเราได้ออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปดู ดูเจ๊เกสนะกับเฮียกายเขาเล่นอะไรอะ paddle board นะคะลงตกลงสองหนุ่มสาวไม่ได้เล่นเพราะว่าลมมันเริ่มแรงเขาบอกเนี่ยคือคลื่นมันเริ่มแรงแล้วเขาก็เลยแบบว่าลงไปแป๊บเดียวแล้วขึ้นมาเลยไม่ได้ภาพ
เขาบอกว่าให้มา ตอนเช้า
อ่ะโอเค
ลมจะสงบอะไรอย่างนี้ค่ะคลื่นสงบ
เออ งั้นเราไปสระว่ายน้ำดีไหมดี
อะไรอยู่
จะเล่นสวนน้ำเด็ก
เออตรงนี้นะเป็นสวนน้ำไฮไลท์ของที่ Centara Mirage Lagoon Maldives เลยนะคะนี่มีปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย ว้าว ไปสไลเดอร์ลงมาให้หน่อยเร็วๆ ว้าว น้ำกระจายมากเลยสนุกไหมครับโอ้โห เปียกเปียก ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา วู้ วู้ดีไหมเกณฑ์ดูสินี่นี่แล้วนี่ตรงนี้นะเป็นปลาหมึกเป็นแบบว่าหนวดปลาหมึกด้วยนี่เลยค่ะเป็นน้ำพุพุ่งๆออกมา
น้ำ
ดูอะไรครับ
อันนี้ก็ดีกว่าอีก
อ๋อ มีอะไรนะ
แต่นี้แค่หอก
ใช่อันนี้พุ่งหมอกใช่ปะ
ไม่ใช่น้ำ น้ำแหละแต่ว่ามันเป็นฝอย
เป็นฝอยสนุกไหม
แล้วมันก็เป็นควัน
สนุกไหม
แบบ
happy ไหม
happy
อ่าตอนนี้นะคะทุกคนกำลังเล่น Lazy River อ่า
สระน้ำวนค่ะ
จริง จริงๆแล้วอ่ะถ้าเอาห่วงยางมานะก็จะดี <laughs> ไม่ได้เตรียมมา
นี่ดูสิกินไข่
เป็นขย่งเห็นนะขย่งปลายเท้าเลย
เดินด้วยนิ้ว
เดินด้วยนิ้วเท้าอย่างนี้เหรอ
<laughs> อ่าระหว่างนี้นะคะเรามาดูเจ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 ทำอะไรคะ อ่ะอ่าอันนี้เราสั่งได้ฟรีนะใช่ป่ะตอนนี้เป็นบริเวณนี้เป็นพูบาร์เนี่ยสั่งเครื่องดื่มได้เลย
ฟินมาก
เออ
อุ้ยอันนี้อร่อยมากสดชื่นมาก
ทำอะไรกันคะ โอโลนะอ่ะปลา โอ้ยเกือบโอ้ย
เดี๋ยวทำไมป๊าป๊าไม่ได้โดนโกทำไมมันลงมา
แม่นมาก ไม่กายมันชนชนเสาชนคานตลกดี อะไรป๊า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  นิสัย
อ่าเย็นนี้นะคะคุณนายจะมาดินเนอร์ที่ห้องอาหารอิตาเลียนนะคะอ่านี่เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ
ป้า นะคะ ใช่มื้อเย็นอย่างที่บอกว่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น
อืม อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้น
walk in ไม่ได้นะคะ
ใครจะกินห้องไหนแพลนมาดีๆแล้วก็รีบจองบุ๊กไว้เลย
อ่า อ๋อโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างอ๋ออันนี้จะเป็นแบบ open air นะคะมาดามคะ เออไม่มีแอร์นะคะ เอออ่าอันนี้เป็น appetizer นะเอออันนี้เป็นเนื้อดิบกายกายชิมให้หน่อยเด้
ซอยจุซอยจุ
ฮะได้ไหมดูสิ โอ้โห
อืม
อร่อยเหรออ๋อ
แค่ตาดับนิดหน่อยหูดับตาดับ
เฮ้ย เดี๋ยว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 ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นนะส่วนอันนี้เป็น appetizer ของแอนนะคะอะไรคะ
ใช่ค่ะเป็นบูเชสต้า
อ๋อชิมให้หน่อยชิมให้หน่อยอืม
จริง
อ่า
ร้านอาหารอิตาลีที่ไทยนี่เขาจะแบบเอามะเขือเทศมาราด
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยสดชื่นเลย
ในส่วนของน้องเกณฑ์นะเป็น fish finger เออห้อยห้อยคออะไรไว้อ่ะห้อยคออะไรอ่ะคอห้อยอะไรไว้อ่ะสีเขียวๆอ่ะนะเอามาโชว์สิ
เขียวอะไร
ฮะ หนูหนูหนูเอาเอากล้องมาทำอะไรอ่ะ อ๋อมาถ่ายอ๋อ นี่รีวิวรีวิว <laughs> นี่ของพ่ออินนะเป็น ribeye นี่
ขอเบบี้คอนได้ไหม
อะไรเกณฑ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่าของมาม่าเป็นอะไรคะ
เป็นปลาอบค่ะ
ขอเจ๊ถ่ายรูปก่อน
อ๋ออืม เขามีไวน์ด้วยนะคะนี่อ่าเสิร์ฟได้ฮะนี่อันนี้ของหวานของเขานะ เออเป็นไงนะอ่ะ
ชิมกัน
ที่กินสิ
อันนี้เป็นพานาคอตต้านะคะ
อืม ดีเหรอโอ้ work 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 มาดู น้องเกณฑ์ เล่นน้ำทะเลกัน ฮะ วิวสวยอ๋อน้ำมันใสจริงๆนะ เจออะไรลูก อ๋อเจอปะการังอ๋อโอเค ฝั่งเด็กๆเล่นนะฮะนี่ ดูกวนนี้กำลังปรึกษา อะไรกันอยู่อ่ะ
ไปไปไปเลยผู้หญิงเขาคุยกัน
อ้าวอ้าวอ้าวถูกถูก กายสืบให้ป้าด้วยนะราชการลับฮะ
โอเค
เขาเมาอะไรป้าเปล่าฮะเอาไปอีกคนนึงเอา เอาเอาเอายังไงเนี่ยโอ้ ไปก็ได้ อะไรคะ
ฝนตก
ฝนตกวันกลับพอดีโอ้ถือว่าโชคดีนะฮะถ้าตกวันแรกเป็นอย่างนี้ทำไง
วันกลับพอดี ให้โชคดีกว่านี้คือต้องตกตอนเราขึ้นเครื่องบิน
อ๋อ เอาด่ะอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีละเอาลุยฝนกลับไป
และนี่ก็คือทั้งหมดของมัลดีฟของพวกเรานะคะ ใครอยากตามรอยมาสนุกสนุกแบบนี้ก็มาได้ที่ Centara Mirage Lagoon Maldives นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณการเดินทางจากสายการบินไทยแอร์เอเชียบินตรงสู่มัลดีฟทุกวันนะคะ ตรงเวลาราคาดีเวอร์แถมอาหารอร่อยด้วยวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สนุกไหม สนุกไหม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย